วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นต้องทำยังไงบ้าง ไปนั่งคุยกันครับ สวัสดีครับ Gunn Junhavat นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในรายการนั่งคุยกันครับ ก็เช่นเคยนะครับก็จะเป็นรายการที่เอาเรื่องราวประสบการณ์ในประเทศญี่ปุ่นมาแชร์ให้ฟังกันนะครับก็ต้องออกตัวก่อนครับว่ากันเนี่ยไม่ใช่เซียนไม่ใช่กูรูอะไรในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาสามปีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เชื่อว่ามีหลายคนที่เจอประสบการณ์ที่ต่างออกไปจากที่การเล่าให้ฟังนะครับยังไงเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้นะครับเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับก็รออ่านในคอมเมนต์อยู่นะครับส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวกันจะไปอ่านแล้วก็ไปหยิบขึ้นมา นั่งคุยกันแน่นอนนะครับ หัวข้อในวันนี้ของเราครับคือการเตรียมตัวก่อนมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับคือเป็นหัวข้อที่ตอนที่ก่อนที่กันจะมา เลือกที่จะมาเรียนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลมาเยอะมากเหมือนกันครับแล้วก็คิดว่าน่าจะดีเหมือนกันถ้าหยิบเรื่องนี้มานั่งคุยกันนะครับ ก่อนที่ จะไปลงรายละเอียดว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะครับมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นคร่าวๆกันก่อนครับคือใน ประเทศญี่ปุ่นนะฮะจะมีกฎว่าถ้าเราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับจะมีโควต้าให้เราสองปีนะครับจะไม่เกินนั้นนะครับก็จะเรียนได้เต็มที่เลยสองปีแล้วถ้าหมดสองปีนั้นอ่ะเราจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้วจะไปหางานก็ได้หรือว่าจะไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าโควต้าของการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีให้แค่ สองปี เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องค่าเทอมในการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ต้องบอกว่า มัน มันกว้างมากเลยครับมาแล้วแต่ปัจจัยเลยว่าเลือกเรียนโรงเรียนใหญ่แค่ไหนเมืองไหน ราคามันเลยบอกเป็นเลขแบบว่าเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เก้าแสน เยนต่อปีแล้วแต่โรงเรียนที่เลือกเลยนะครับคือถูกกว่านี้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเอากลางๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับต่อหนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่แล้วสองเทอมด้วยกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเตรียมยื่นเอกสารอะไรยังไงบ้างต้องติดต่อโรงเรียนอะไรยังไงนะครับเรามาดูกัน หยิบโพยเช่นเคยครับ ข้อมูลเยอะมากครับจำไม่หมดจริงๆนะฮะ คือตอนที่ผมมาเรียนภาษาญี่ปุ่นในญี่ปุ่นเนี่ยผม ดำเนินเรื่องผ่านเอเจนซี่ที่ไทยนะครับก็จะมีการจัดการมาให้แล้วล่ะเขาจะ list มาให้เลยว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอกสารบางตัวเนี่ยอาจจะต้องมีการแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ฝากให้กับเอเจนซี่แปลได้เลยก็จะมีค่าดำเนินการนิดหน่อยนะส่วนใครที่อยากลองติดต่อโรงเรียนเองก็ทำได้นะครับ ผมก็มีเพื่อนที่รู้จักเนี่ยก็ติดต่อโรงเรียนเองเหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยว่าสะดวกแบบไหนนะครับ การเตรียมเอกสารครับเรามีสองเรื่องหลักๆครับที่เราต้อง ต้องมี อันที่หนึ่งก็คือ ซี โอ อี ครับ แล้วก็ วีซ่าครับ เราต้องขอ ซี โอ อี ก่อนเพื่อเอา ซี โอ อี เนี้ยไปยื่นขอวีซ่านะครับ ซี โอ อี คืออะไร ซี โอ อี คือใบรับรองสถานภาพการพำนักครับซึ่งอันเนี้ยทางโรงเรียนจะเป็นคนออกให้เราครับมันอารมณ์ประมาณว่าเป็นเอกสารรับรองว่า คนคนนี้เป็นนักเรียนในสังกัดเขาจะเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเพื่อเรียนภาษาเขาเซ็นรับรองให้อะไรประมาณนั้นครับแล้วเราจะใช้สิ่งนี้แหละเพื่อยื่นขอวีซ่าในการเรียนของเรานะครับ ซึ่งการจะได้มาใน ซี โอ อี ครับเราก็ต้องทำตามเอกสารที่ทางโรงเรียนโรงเรียนนั้นๆขอเข้ามาครับก็อาจจะมี detail ที่ต่างกันออกไปบ้างนะฮะแต่ว่าอันนี้ที่กันเจอนะครับก็จะมีต้องกรอกฟอร์มเอกสารที่โรงเรียนเขาให้มาครับก็จะเป็นพวกประวัติส่วนตัวประวัติเรื่องการเรียนการทำงานอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่าจะค่อนข้างต้องกรอกละเอียดนะฮะ จะต้องผมโดนไล่ ไล่ประวัติตั้งแต่เรียนเรียนประถมเลยอะว่าเข้าเรียนจบเรียนตอนไหนไล่มาจนถึง วุฒิสูงสุดที่คุณเรียนต่อในตอนนั้นอะว่า ว่าคุณเรียนถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องไปนั่งเช็คนิดนึงว่าเเราเราเข้าเรียนตอนไหนเพราะว่ามันก็ผ่านมา นานแล้วเหมือนกันนะครับตอนตอนที่ผมสมัครมันก็นานแล้วเนาะจะให้ย้อนกลับไปตอนประถมก็ มีต้อง ต้องย้อนปีดูเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอกสารพวกนี้จะกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลไปแล้วก็กรอกกันไปนะฮะกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวก ฟอร์มต่างๆของโรงเรียนเสร็จปุ๊บจะเป็นใบเกรดครับใบเกรดที่เราจบมา จบมาเท่าไหร่จบที่ไหนมาก็เป็นพวกใบเกี่ยวกับการสำเร็จการศึกษาต่างๆใบเกรดนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ในตอนนั้นนะฮะก็ต้องขอมีใบ ใบรับรองการเป็นนักเรียนนะครับ ส่วนใครที่ทำงานแล้วก็จะเป็นหนังสือรับรองการทำงานไอ้พวกนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็จะมี เอกสาร ประวัติการเรียนภาษาญี่ปุ่น อันนี้แล้วแต่ที่นะว่าจะเรียกระดับสูงแค่ไหนหรือว่าชั่วโมงเรียนแค่ไหนอันนี้จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่กฎของจังหวัดนั้นๆด้วยว่าเขาเรียกเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับไม่ต้องกังวลถ้าถ้าใครสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องต้องเรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นมามาก่อนอยู่แล้วล่ะก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าถ้าใครมีผลสอบ ผลสอบ เจ แอล พี ที หรือว่าผลสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยยื่นไปด้วยก็จะดีนะครับ เราก็จะมีเอกสารรับรองการเงินนะครับก็อันนี้ก็สำคัญนะก็เขาจะดูว่าการเงินของเราเนี่ยเพียงพอที่จะใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นตามที่เราขอเวลาเรียนไปได้ไหมนะครับก็สามารถค้ำประกันตัวเองก็ได้หรือว่าจะให้มีผู้ค้ำประกันก็ได้นะครับก็ถ้าค้ำประกันตัวเองเนี่ยก็ใช้เอกสารการเงินของตัวเองนี่แหละฮะยืนยันไปว่าเราไหวส่วนถ้าใครมีคนค้ำประกันให้เนี่ยก็ยื่นเอกสารของคนนั้นๆไปนะครับ และที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็เป็นพวกพาสปอร์ตรูปถ่าย แล้วก็มีการตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้ครับก็เขาเขาก็ต้องตรวจแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ยากอะไรนะครับเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีครับตอนผมไปตรวจก็ ก็ครึ่งวันก็เสร็จแล้วแต่นั่นแหละมันก็มีมีมีเจาะเลือดนะตอนผมตรวจนะเจ็บเหมือนกัน นะครับ ก็พอเราเตรียมเอกสารพวกนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ยื่นไปให้ทางโรงเรียนรับรองว่าโอเคไหมเอกสารเราผ่านไหมนะฮะอ่ะแล้วก็ต้อง นิดนึงครับเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งมารู้ตอนที่จะมาเรียนต่อที่ญี่ปุ่นเหมือนกันว่าถ้าใครที่อายุเกินสามสิบปีแล้วอ่ะ การ การโดนขอเอกสารจะจะมีความวุ่นวายเพิ่มขึ้นนะฮะคือเขาจะตั้งคำถามว่า ทำไมถึงจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนอายุเท่านี้อะไรประมาณนี้ครับจะต้องมีเอกสารเพิ่มมาตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณอายุเกินสามสิบแล้วคุณจะมาเรียนต่อที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับมาเรียนได้แต่แค่ว่าจะมีเอกสารเพิ่มมาประมาณหนึ่งตัวให้คุณอธิบายไปถ้าคุณอธิบายได้ไม่มีปัญหาเลยฮะเพราะว่าเพื่อนผมเยอะมากๆนะครับที่อายุเกินสามสิบ แล้วพอเราเตรียมเอกสารต่างๆเสร็จแล้วยื่นปุ๊บเราก็รอได้รับ ซี โอ อี กลับมาครับพอเราได้ ซี โอ อี มาปุ๊บเราก็จะเป็นกระบวนการยื่นขอวีซ่าแล้วครับซึ่งเอกสารเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะก็ตอนก่อนที่จะจะยื่นขอ ซี โอ อี ครับตอนที่ได้เอกสารมาก็ลองเช็คว่าทางทางขอวีซ่าใช้เอกสารอะไรบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันก็อาจจะลองขอมาสัก สองสาม ชุดหน่อยเผื่อเอาไว้จะได้ไม่ต้องไปขอหลายรอบนะฮะเอกสารตอนขอวีซ่าที่เพิ่มมาเนี่ยน่าจะมีแค่พวกแบบสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็พวกคำร้องขอวีซ่าต่างๆเท่านั้นเองครับและแน่นอนครับ ซี โอ อี ของเราอันนี้เป็น เป็นเมนหลักเลยถ้าเรามีตัวนี้แล้วเนี่ยการขอวีซ่าก็จะไม่ได้ไม่ได้ยากอะไร นะครับผม คือผมคิดว่า ตอนที่ผมกังวลนะกังวลจริงๆเลยคือตอนตอนขอ ซี โอ อี มากกว่าเพราะมันจะต้องผ่านการรับรองของโรงเรียนว่าถ้าเขาไม่รับรองเนี่ยเราก็เสร็จเลยแต่ถ้าถ้าเรามีคนรับรองแล้วครับการขอวีซ่ามันไม่ใช่เรื่องน่ากังวลขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนภาษาญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นนะฮะแนะนำว่าให้เรียนภาษามาก่อนเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่า สำหรับผมอ่ะสองปีอ่ะ ยังรู้สึกว่าไม่พอเลยฮะยังรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากมากๆนะฮะมันเรียนแบบยังไม่พอยังอยากจะรู้มากขึ้นไปอีกแต่ว่าพอมันเต็มโควต้าแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ แปลว่าถ้าเรายิ่งเรียนมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งได้เปรียบเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าให้เรียนจบ มินนะสี่เล่ม นะครับน่าจะ น่าจะโอเคหรือว่าถ้าเรียนไปไกลได้มากกว่านั้นยิ่งดีเลยนะผมมีเพื่อนที่เขาเรียนมาเยอะแล้วอะแล้วพอมาเรียนที่ญี่ปุ่นอะเขาไปเร็วมากแบบน่าอิจฉามากส่วนถ้า ใครไม่ไหวจริงๆนะยังเรียนมาได้ ไม่ถึงมินนะสี่เล่มก็เอาให้ได้มากที่สุดครับคือผมมีเพื่อนที่เรียนมาไม่เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอ พอครบสองปีแล้วโอ้โหเก่งมากก็มีนะครับมันมันไม่ใช่ไม่มีแต่แค่ว่าเราจะต้อง ต้องใช้แรงใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น นะครับก็ถ้าให้แนะนำก็เรียนมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วพอเราจบจากกระบวนการขอทุกอย่างครับถ้าเราได้วีซ่ามาเรียบร้อยเนี่ยเราก็เตรียมตัวที่จะบินมาเรียนต่อที่ญี่ปุ่นได้เลย แต่ว่าการที่เราจะมาอยู่ในญี่ปุ่นแปลว่าเราต้องมี ต้องมีที่พักนะฮะ ถ้าไม่มีที่พักเนี่ยมันก็จะลำบากใช่ไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันควรต้องมีแหละคือผมมี เคยมีเพื่อนเป็นต่างชาตินะครับแบบว่าเขาเขาเลือกที่จะบินมาหาที่พักก่อนว่าชอบที่ไหนแล้วก็ดีลกับเอเจนซี่ในญี่ปุ่นเลยซึ่งอันนี้มันมันค่อนข้างยากผมแนะนำว่าให้ ใช้เอเจนซี่ในไทยนี่แหละในการหาที่พักในญี่ปุ่นไปก่อนนะครับคือที่พักในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะจะต้องดีลผ่านคนกลางเท่านั้นเขาจะไม่ได้แบบว่ามาคุยตรงกับเรานะจะต้องผ่านเอเจนซี่เท่านั้นก็ยังไงลองใช้บริการเอเจนซี่ที่ไทยดูครับมีมีเอเจนซี่ที่ใช้ภาษาไทยได้แล้วก็มีที่พักให้เลือกเหมือนกันแต่ว่าแน่นอนครับคือ เอเจนซี่ในญี่ปุ่นเนี่ยที่พักให้เลือกมันจะเยอะกว่าแต่ว่าจะต้องผ่านกระบวนการกรองด้วยนะว่าแบบเขารับต่างชาติไหมแต่ถ้าใช้เอเจนซี่ที่ไทยเนี่ยแน่นอนทุกเจ้า สกรีนมาแล้วว่ารับคนต่างชาตินะฮะก็ลองเลือกที่พักที่คุณชอบดูนะครับแต่ว่าการหาที่พักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะหากันประมาณ หนึ่งเดือนก่อนหน้าหรือว่าไม่เกินนั้นนะครับตอนผมนี่หาก่อนไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหาก่อนนานเนี่ยบางทีคนเขายังไม่ได้ไม่ย้ายออกมันห้องมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณเลือกที่พักแล้วเนี่ยเขาก็จะอาจจะมีการ โทรมาเช็คด้วยนะ จากจากเอเจนซี่ของญี่ปุ่นนะโทรมาเช็คกับเราโทรมาเช็คกับคุณที่คนที่อ่าคุณให้เบอร์ติดต่อฉุกเฉินไปตอนผมเนี่ยผมก็โดนโดนโทรมาเหมือนกันแล้วโทรมาเป็นภาษาญี่ปุ่นโอ้โหตอนนั้น ตอนนั้นลกลกมากเลย <laughs> พูดพูดก็ไม่ค่อยได้ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับว่าต้องโดนโทรมาเช็คแล้วก็กังวลว่า ว่าถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะให้เราให้เราพักหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วน เบอร์ฉุกเฉินที่ผมให้ไว้ก็โดนโทรหานะครับแต่ว่าโดนโทรเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ก็จะดีหน่อย ยังไงก็ถ้าจองที่พักแล้วก็อาจจะต้องเตรียมเตรียมรับโทรศัพท์นะฮะถือว่า ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องแล้วกัน อุ่นเครื่องก่อน ที่จะต้องมาใช้ภาษาญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แถมให้อีกนิดนึงครับ วันที่สมมุติว่าคุณทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยคุณบินมาที่ญี่ปุ่นแล้วครับวันที่เข้าประเทศเลยเนี่ยเข้ามาที่ตม.นะครับเขาจะถามคุณว่า จะทำงานพิเศษไหม ให้ตอบว่าทำเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราตอบว่าทำแล้วไม่ทำเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับมันจะเป็นแค่ มี การปั๊มอนุญาตว่าสามารถทำงานพิเศษได้ แต่ถ้าเราบอกว่า ไม่ทำ แล้วเกิดเปลี่ยนใจแบบอีกหนึ่งปีให้หลังว่าเอ้ยอยากทำงานพิเศษแล้วอยากจะหารายได้เสริมฝึกภาษา มันจะต้องไปขออนุญาตอีกรอบนึงครับซึ่งมันจะเพิ่มความวุ่นวายให้กับเรา มากๆเลยก็แนะนำว่าถ้าตอนที่เข้าประเทศก็บอกเขาไปเลยครับว่าจะทำเอาไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำ ไม่เป็นไร นะครับ คิดว่า ครบถ้วนนะครับก็อันไหนที่พูดผิดพูด กระตุกกระตักไปบ้างตะกุกตะกักไปบ้างก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับเอกข้อมูลมันเยอะจริงๆนะมันแบบ มันมัน ปล่อยโฟลว์มากไม่ได้มันข้อมูลมันหลุดหมดเลยเนี่ยคือตอนแรกแบบเอ๊ะเดี๋ยวเราพูดกันชิวๆแต่ข้อมูลมันช่างเยอะเหลือเกินนะฮะ คิดว่าครบถ้วนนะครับเท่าที่ list เอาไว้ไม่น่ามีขาดเหลืออะไรแต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลที่ต่างออกไปนะฮะใครที่มีประสบการณ์ที่ต่างจากที่การเล่าให้ฟังสามารถเอามาแชร์กันได้เลยนะผมเชื่อว่าแต่ละโรงเรียนอาจจะขอไม่เหมือนกันแหละแล้วก็แต่ละเอเจนซี่ก็น่าจะไม่เหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีประสบการณ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับเอามาแชร์เอามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันแล้วก็เผื่อว่าให้ใครที่สนใจอยากมาเรียนต่อเนี่ยเขาจะได้รู้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีข้อมูลที่ไม่เหมือนแบบนี้เหมือนกันนะเป็นแบบนั้นแบบนี้เอามาแชร์กันนะครับผมส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวอะไรในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อยากให้กันเล่าให้ฟังนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวกันจะไปนั่งอ่านแล้วก็หยิบมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็วันนี้ ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงขอบคุณที่นั่งฟังกันจนจบนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ